สิ่งที่หนูอยากฝากนะหนูอยากให้ทุกคนมั่นใจเลยนะคะว่าแนวทางที่พระอาจารย์ต้นได้ขบตีมาแล้วเรียงขั้นให้เราเนี่ยทั้ง6ขั้นเนี้ยนี่คือหนทางจริงๆนอกเหนือจากเนี้ยไม่มีแล้วขอแค่เราเพียรอย่างเดียวค่ะเพียรสร้างเหตุให้กับตัวเองไม่ว่าพี่อยู่ขั้นไหนขอแค่เราบอกตัวเองว่าในทุกๆวันเนี่ยเราจะสร้างเหตุให้ตัวเองนะแล้วเราทำให้ตัวเองในทุกๆวันเนี่ย ไม่ได้หนีออกจากนี้เลยยิ่งตอนเนี้ยยิ่งเห็นยิ่งพิจารณายิ่งรู้เลยว่าโหพระอาจารย์ต้นท่านเมตตาเรามากขนาดไหนมากกระทั่งที่ว่าให้สิ่งที่ง่ายเข้าแก่นแล้วเอาแก่นมาให้เราเลยอ่ะแบบเธอไม่ต้องไปวิ่งหนีนะไม่ต้องไปวิ่งที่ไหนให้เหนื่อยนะทำแค่เนี้ยแต่ทำด้วยความเพียรคือทำย้ำๆซ้ำๆทำเพิ่มเข้าสร้างเหตุเข้าเรื่อยๆค่ะแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งวันนั้นอ่ะยังไงก็เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าจิตที่ทุกคนกำลังเรียนรู้อยู่คืออย่าเพิ่งตัดสินตัวเองถ้าท้อก็พักได้ไม่เป็นไรแต่ขอแค่อย่าทิ้งเส้นทางนี้เลยเพราะว่าคือกวางกล้าพูด 100% ว่าทางที่พระอาจารย์ต้นให้อะคือเส้นทางที่นำพาให้เรามาสัมผัสกับการที่เราเป็นอิสระยังไงคืออิสระความทุกข์ได้ยังไงแล้วเราอยู่บนโลกมนุษย์เนี้ยมันจะง่ายขึ้นมากเราไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครนะคะพระอาจารย์ต้นไม่ได้ได้อะไรเลยมีแต่เรานั่นแหละที่ทำเองแล้วได้เองเพราะนั้นขอแค่ได้น้อมจิตน้อมใจนะที่สิ่งที่พระอาจารย์ขบตีแล้วตั้งจิตตั้งใจมอบให้กับเราให้พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ 100% เนาะโดยเฉพาะที่พระอาจารย์ต้นบอกใช่ไหมคะ1ล้านคนความเชื่อมั่นว่าเราทุกคนจะเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนนะคะแน่นอนแบบชัวร์ๆขอแค่เราเพียรต่อไปนะคะ
สาธุอนุโมทนาอย่างสูงเลยนะคะ ยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่เป็นหลักฐานให้ครูบาอาจารย์ของเราค่ะ แล้วพวกเราฟังถึงวันนี้จำไว้เลยนะคะ พระอาจารย์ต้นบอกว่าตราบเท่าที่เรามีกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดแห่งพรหมจรรย์การที่เรามารวมกันอยู่ในธรรมนาวาสิกขาลัยในวันนี้เนี่ยเพราะเรามีกัลยาณมิตรเราเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อาจารย์ต้นบอกว่าตัวชี้วัดว่าเราจะสามารถบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมได้คือการที่เราอยู่ใกล้ผู้ที่มีปัญญารู้แจ้งเห็นธรรมนะคะนั้นวันนี้พวกเราได้อยู่บนทางแล้วแหละที่เหลือก็เป็นพวกเราฟังแล้วเป็นไงคะอยากลุกขึ้นไปเดินจงกรมตอนนี้เลยใช่ไหมคะ ถ้าเราจะไปปฏิบัติบูชาค่ะเราจะไปปฏิบัติให้เป็นหลักฐานให้ครูบาอาจารย์ของเรานะคะไปปฏิบัติบูชาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยกันนะคะอนุโมทนาสาธุกับทุกคนค่ะ